สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ อันนี้คลิปต่อจาก คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะมาขยายในส่วนของสิทธิการเข้าใช้งานในส่วนของแฟ้มข้อมูลนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอล็อกอินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองพิมพ์คำสั่ง ls ดูนะครับแฟ้มข้อมูลนะครับ ls ls นะครับขีด l นะครับ เพื่อแสดงรายละเอียดนะครับ เมื่อเราพิมพ์คำสั่ง ls นะครับวรรคขีด l นะครับ มันก็จะแสดง list นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูลนะครับ หรือว่า directory นะครับ ซึ่งก็จะเห็นในส่วนของคอลัมน์แรกนะครับ คอลัมน์แรกนะครับ คอลัมน์แรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เมาส์วิ่งอยู่นะครับ คอลัมน์แรก นะครับ คอลัมน์แรกนี่ครับ อ่า ต่อไปนะครับ ในส่วนของคอลัมน์แรกก็คือสิทธิ์การเข้าใช้งานในส่วนของแฟ้มข้อมูลนะครับ ซึ่งใน Linux นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ระดับแรกก็จะเป็นในส่วนของ เจ้าของแฟ้มข้อมูลนะครับ ก็คือบุคคลที่สร้างแฟ้มข้อมูลขึ้นมานะครับ ต่อไประดับที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเจ้าของแฟ้มข้อมูลนะครับ ก็คือ กลุ่ม กรณีที่เรา add user ขึ้นมาแล้วก็กำหนดกลุ่มให้กับผู้ใช้คนนั้นให้เป็นกลุ่มเดียวกับเจ้าของแฟ้มข้อมูลนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ กรณีเรากำหนดให้นะครับ ต่อไประดับที่สามก็จะเป็นในส่วนของทุกคนนะครับ ก็คือ user นะครับ ที่ใช้งานร่วมกันในส่วนของ Linux นะครับ user ไม่ว่า user ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของไอ้เจ้าคอลัมน์แรกกันนะครับ แฟ้มข้อมูลนะครับ จะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับเมื่อกี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัว D นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หมายถึงในส่วนของ directory นะครับ กรณีที่เราสร้าง ตัว directory ขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัว D ขึ้นมานะครับ ก็คือหมายถึงว่า แฟ้มข้อมูลนั้นก็คือ directory นั่นเองนะครับ ต่อไป เราจะแบ่ง ในส่วนของกลุ่มได้ดังนี้นะครับ กลุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ user นะครับ ก็คือเจ้าของแฟ้มข้อมูล นะครับ R W X นะครับ R W X หมายถึงอะไรนะครับ ตัว R ก็คือ read นะครับ read W นะครับก็คือ write นะครับ read ก็คือสามารถอ่านได้นะครับ write ก็คือสามารถเขียนได้นะต่อไปนะครับตัว X นะครับ X หมายถึง execute นะครับ ก็คือสามารถประมวลผลในส่วนของแฟ้มข้อมูลชุดนั้นได้นะครับ กลุ่มแรกนะครับ R W X นะครับ แสดงว่า user นะครับ หรือว่าเจ้าของผู้ใช้แฟ้มข้อมูลชุดนี้สามารถอ่านเขียนแล้วก็ประมวลผลได้นะครับ กลุ่มของผู้ใช้งานก่อนนะครับ ก็เป็น R ขีด X นะครับ ก็คือสามารถ read แล้วก็ประมวลผลได้นะครับ ไม่สามารถเขียนเข้าไปในส่วนของแฟ้มข้อมูลนั้นได้นะครับ แต่แล้วก็มาดูในส่วนของกลุ่มของผู้ใช้ทุกคนนะครับ ก็คือ R ขีด X เหมือนกันนะครับ ขีดนี้ก็คือไม่สามารถ write ได้นะครับ ถ้ามี W ตรงกลางก็คือสามารถ write ได้ แต่ถ้าขีดก็คือไม่สามารถ write ได้นะครับ แต่ R R ขีด X ก็คือกลุ่มของอผู้ใช้ทุกคนนะครับ ไม่สามารถ write ได้นะครับ แต่สามารถ read นะครับ หรือว่าอ่านแล้วก็ประมวลผลได้นะครับอ่าโอเค อันนี้ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ directory แรกนะครับ directory แรกนะครับ ต่อไปในส่วนของที่สองนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขนะครับ หมายเลขก็คือจำนวนลิงก์นะครับ หรือแฟ้มที่อยู่ภายใน directory นะครับ สมมุติเราสร้าง directory ซ้อนกันประมาณ สองสาม อันนะครับ ก็จะบอกจำนวนตัวเลขนะครับ อย่างเช่น hello แล้วก็ไปสร้าง directory test ด้านใน hello แล้วก็ไปสร้าง directory test อีกอ่า test สอง ภายใน directory test แล้วก็ภายใน directory hello นะครับ ก็จะเป็นประมาณสอง directory นะครับ ต่อไปส่วนที่สามต่อต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าของแฟ้มข้อมูลนะครับ ก็คือคนที่เป็นคนสร้างนะครับ ก็ถ้าเราสร้างด้วย ไอ ที ของเราก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ ต่อไปอันที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มของแฟ้มข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น ไอ ที เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดกลุ่มนะครับ กลุ่มก็จะเป็นชื่อเหมือนกันนะครับ ชื่อชื่อเดียวกับที่เราได้สร้าง user ตอนแรกนะครับ ต่อไปอันที่ห้าก็จะเป็นในส่วนของขนาดของแฟ้มข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะวัดเป็นกิโลนะครับ กิโลไบต์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอวันที่สร้างแฟ้มข้อมูลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของชื่อแฟ้มข้อมูล เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกชุดหนึ่งนะครับ D นะครับ ก็คือแฟ้มข้อมูลนะครับประเภท directory นะครับ ขีดก็คือแฟ้มข้อมูลปกตินะครับ D นะครับ ก็คือแฟ้มข้อมูลประเภทในส่วนของ soft link ต่างๆนะครับ B ก็คือ block drive นะครับ พวก H hard disk นะครับ ซี ดี ROM นะครับ C ก็คือ character นะครับ drive modem นะครับ S ก็คือ socket พวกการเชื่อมต่อ network นะครับ P ก็จะเป็นในส่วนของแฟ้มข้อมูลประเภทแค่นั้นครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนนี้นะครับของเรา โอเคนะครับมาดู hello นะครับ hello โอเค อันนี้จะเป็น directory hello นะครับ ตัว D นะครับ อยู่ข้างหน้าก็ directory นะครับ อันแรกก็จะเป็นในส่วนของผู้ใช้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ก็คือสามารถอ่านเขียนแล้วก็ประมวลผลนะครับได้นะครับ ส่วนของผู้กลุ่มของผู้ใช้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ก็คือสามารถเขียนอ่านประมวลผลได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้ใช้ทุกคนนะครับ สามารถอ่าน ได้อย่างเดียว สามารถอ่านแล้วก็ประมวลผลได้นะครับ ไม่สามารถเขียนได้ นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลิงก์นะครับ ก็คือจำนวนข้อมูลที่อยู่ภายใน directory นี้นะครับ ว่ามีซ้อนกันทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่าก็มันบอกเป็นสามนะครับ ก็จะมี hello แล้วก็ test แล้วก็ไฟล์ที่ต่อจากเมื่อวานที่ผมได้ทำการ copy หรือว่า move เข้าไปนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มของผู้ใช้ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ เป็น เจ้าของแฟ้มข้อมูลนะครับ หรือว่าบุคคลที่สร้างขึ้นมานะครับ บุคคลที่สร้างแฟ้มข้อมูลก็คือ ไอ ที นะครับ เพราะว่าเราได้สร้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของ ผู้สร้างแฟ้มข้อมูลนะครับ กลุ่มของผู้สร้าง นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ วันเดือนปีที่สร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ วันเดือนปี แล้วก็ตามด้วยชื่อของแฟ้มข้อมูลนะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับ จะเป็นในส่วนของ ไฟล์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นขีดนะครับ ก็คือแฟ้มข้อมูลปกตินะครับ ส่วน กลุ่มแรกก็จะเป็นในส่วนของ อผู้ใช้นะครับ เจ้าของแฟ้มข้อมูลก็จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ขีดนะครับ ก็คือผู้ใช้สามารถอ่านแล้วก็เขียนได้นะครับ ไม่สามารถประมวลผลได้ นะครับ แล้วก็ กลุ่มของผู้ กลุ่มของกลุ่มผู้ใช้นะครับ ก็สามารถอ่านเขียนแต่ไม่สามารถประมวลผลได้นะครับ แล้วก็ผู้ใช้อื่นๆนะครับ หรือว่าผู้ใช้ทุกคนนะครับ ก็สามารถอ่านได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ นะครับ ส่วนที่ซ้อนกันก็มีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็น แค่ แฟ้มข้อมูลที่เป็นในรูปแบบของไฟล์นะครับ